เดี๋ยวพี่พูดก่อน โอเค
โอเคครับ
พร้อมนะ ครับวันนี้ก็สำหรับประเด็นที่ตามที่สื่อได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อข้อพิพาทถึงความไม่เข้าใจระหว่างครูเต้ยแล้วก็น้องขนมนะครับวันนี้ทางช่องสองเนี่ยได้ตัดสินใจมาออกรายการที่โหนกระแสเพื่อที่จะมีการมาพูดคุยในประเด็นดังกล่าวเบื้องต้นในรายการเนี่ยทั้งสองฝ่ายและทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็ได้มีการตกลงนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงที่จะหาทางออกร่วมกันได้นะครับก็คือข้อที่หนึ่งก็คือตัวครูเต้ยเนี่ยก็จะกลับไปดูแลลูกเนาะก็จะมีการใส่ใจลูกมากขึ้นนะครับในส่วนที่ทางครอบครัวขอมาว่าให้มีการโทรพูดคุยมีเวลาให้กับทางครอบครัวมากขึ้นอันเนี้ยทางครูเต้ยก็ตกลงนะครับข้อที่สองก็คือในเรื่องของอ่าค่าอุปการะเลี้ยงดูทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงที่จะดูแลลูกนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยคนละครึ่งนะก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ร่วมกันเนี่ยก็คือจะหารหารครึ่งนะครับโดยทางคุณแม่เนี่ยจะทำการแจ้งรายการมาที่ตัวของคุณพ่อนะครับแล้วก็จะมีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันตรงนี้ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันได้ในส่วนที่สามคือประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีข้อ พิพาทกันตรงนี้ก็คือเกิดจากคนรอบข้างทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือ เอฟ ซี เนี่ยมีการพูดคุยกันไปมีวาทะนะครับสองฝั่งไปมาทำให้ทั้งสองคนเนี่ยจะต้องออกมาปกป้องคนของตัวเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ เอาเรื่องเก่าๆมาพูดคุยแต่เบื้องต้นเนี่ยในรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อนะครับหรือครอบครัวของครูเต้ยเนี่ยกับครูเต้ยแล้วก็น้องขนมเองก็ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจนะครับกันแล้วก็ตกลงว่าจะยุตินะครับเรื่องราวเนี่ยเพียงแค่นี้ในส่วนของทั้งสองฝ่ายนะแต่ก็ขอแค่ เอฟ ซี ก็อย่าไป พูดต่อกันอีกนะครับเพราะว่าให้นึกถึงตัวน้องๆนะครับตัวลูกเนี่ยเป็นสำคัญเพราะว่าประเด็นทั้งหมดเนี่ยต่อให้เราพูดกันไปยาวแค่ไหนสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยประเด็นมันจะตกมาอยู่ที่น้องนะครับเพราะน้องเนี่ยจะต้องมารับรู้เรื่องราวที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องมาพูดคุยกันเรื่องนี้ดังนั้นเราทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทั้งสองครอบครัวก็เลยนะครับเห็นพร้อมต้องกันว่าเราจะไม่พูดถึงประเด็นดังกล่าวอีกและจะขอให้พี่น้องสื่อมวลชน ทำความเข้าใจแล้วก็ละเว้นประเด็นที่เกี่ยวข้องในในเรื่องในเรื่องที่ เป็นประเด็นอยู่นะครับก็คือว่าข้อตกลงเนี่ย ให้มันเป็นไปตามที่พูดคุยในรายการนะครับและสุดท้ายข้อที่สี่ก็คือในเรื่องของ อะไรนะ
เอ่อทรัพย์สินครับ
ทรัพย์สินทรัพย์สินใดที่ทางตัว ครูเต้ยเนี่ยเคยพูดไว้ว่าจะให้ลูกทั้งสองคนเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ครูเต้ยก็ตกลงที่จะยกนะครับเรื่องนั้นทรัพย์สินนั้นให้กับลูกซึ่งขั้นตอนตรงนี้ครับเดี๋ยวทางครูเต้ยเองก็จะมีการพูดคุยกับคุณแม่เพื่อไปรับรองบุตรนะครับเพื่อจะให้ลูกทั้งสองเนี่ยเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้ให้บุตรทั้งสองฝ่ายเนี่ยสองคนเนี่ยได้สิทธิ์รับมรดกของครูเต้ยนะครับและตรงนี้ครูเต้ยก็จะยกให้เป็นเป็นให้กับทายาทนะครับประมาณนี้เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวจะให้ทางครูเต้ยแล้วก็น้องได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ตอนนี้ทางด้านความสัมพันธ์ของครูเต้ยแล้วก็พี่ขนมยังไงบ้าง ยังเป็นเพื่อน
ครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ
เลี้ยงลูกเป็นเพื่อนกันได้ปกติค่ะ
ก็คือยังทำหน้าที่พ่อและแม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
จากดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะครูเต้ยมันยังไงบ้างคะกระทบจิตใจยังไงบ้างสำหรับ
ครับ คือ ผมมีเรื่องเดียวคือเรื่องลูกครับ เรื่องอื่นผม ผม เรื่องอื่นผมก็ให้ ให้สังคมเข้าใจในแบบ แบบนั้นเลยก็ได้ แต่ว่าผมขอเรื่องเดียวคือเรื่องลูก ผม ผมไม่ได้อยากออกมาตรงนี้ ที่ผมออกมาคือเรื่องเดียว คืออนาคตถ้าลูกมาเห็นข่าวที่หลาย ๆ สื่อนำเสนอออกไป กลัวลูกเข้าใจว่าผมไม่รักเขา ผมก็เลยอยากออกมา พูดในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะให้ลูกได้เข้าใจว่า ที่จริงอะผมก็รักเขาเหมือนกัน แต่ว่าขอโทษเขาแค่ในตอนนั้นที่มันมีความคิดแบบนั้น เพราะอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันยังมองว่ามันยังไม่พร้อมในตรงนั้นครับ
ทางด้านมีขนม
ค่ะ ก็ คือเรื่องทั้งหมดมัน มันจบไปแล้วเมื่อกี้อะนะคะ ก็ ก็ไม่อยากไปรื้อหรือว่าไปอะไร ก็ในส่วนของลูกในนะ ในความเป็นแม่ ในทำเป็นหน้าที่แม่ หลังจากนี้ถ้าเกิดพี่เต้ย เอ่อ ดูแลลูกรักลูกดี เชื่อว่าลูกจะมองเห็นเอง แล้วก็ จะไม่ได้มองถึงอดีตอะค่ะ หนุ่มก็จะสอนลูก ให้ลูกรู้ว่า สุดท้ายแล้วพ่อเขาก็ยังรักเขา
ทางด้านครูเต้ยจะมีโอกาสเข้าไปแบบขอขมาทางด้านคุณพ่อกับคุณแม่ของขนมอีกไหมคะ
ตรงนี้ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าในช่วงนี้ผมก็ยังอยู่ต่างจังหวัดเพื่อที่จะทำงานครับ
แต่แต่เบื้องต้นมีการขอโทษกันในรายการแล้วครับ
ขอโทษไปแล้วในรายการ
แต่ในเรื่องพิธีการอันนี้พูดน่าจะพูดถึงเรื่องพิธีการใช่ไหมแบบว่าต้องไป
ขอขมา
ไปแบบทางการใช่ไหมอันนี้น่าจะไปทำในลักษณะในครอบครัวเนาะอาจจะให้ทางสองฝ่ายอารมณ์เย็นลงก่อนเพราะตอนนี้ก็เพิ่งได้ปรับความเข้าใจ เพราะว่าตั้งแต่มีปัญหากันก็ยังไม่ได้คุยกันแบบแบบตรงนี้เลย
อ่า
ก็ขอบคุณทางรายการแล้วก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนที่มีโอกาสให้ให้ทั้งสองฝ่ายได้มาคุยกัน
อ่า
ครับ
ทางมีขนมนะคะเราจะพูดคุยกับเพื่อนเรายังไงบ้างเพราะว่าที่ออกมาเท่าที่ดูในรายการเมื่อกี้พี่เต้ยบอกว่าทางเพื่อนเราออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ย
คือในส่วนที่เพื่อนปกป้องก็เข้าใจเพื่อนน่ะค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะให้แบบทุกคนไปมองว่าเพื่อนมายุ่งกับเรื่องนี้มากเกินไป ตอนนั้นมันก็คงเป็นความรู้สึกของเพื่อนที่เรารับ เพื่อนรับรู้ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้อะค่ะ แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็อย่างที่คุยกันไปเลยค่ะว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้ว ใช่ค่ะ
ปัญหาต่างๆมันส่งผลกระทบกับเราครอบครัวลูกงานยังไงบ้างตอนนี้
เอ่อ จริง ๆ ถ้าส่งผลกระทบมากที่สุด หนูไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลยค่ะ เรื่องเดียวที่หนูโฟกัสคือเรื่องลูก สิ่งที่หนูบอกเขาว่าอยากให้สนใจลูกแค่นั้นเลยค่ะ
อย่างเต้ยเองจากกรณีที่เกิดขึ้นเราเจอผลกระทบอะไรบ้างเรื่องงานต่าง
คือเรื่องงานผมนี่มันไม่ ไม่ได้มีปัญหานะครับ คือหลัก ๆ คือ ผมกลัวลูกมารู้เรื่องนี้ครับ คือผม ผมได้คุยกันตลอดว่า ทุกเรื่องผม ผมยอมได้ แต่ขอเรื่องเดียวคือ ไม่อยากให้ลูกรู้ รู้เรื่องนี้ที่ผมเคยคิดไม่ดี แต่ว่าในเมื่อวันนี้เรื่องนี้มันหลุดออกไปแล้ว ผมก็อยากขอมาอธิบายให้ลูกเข้าใจในอนาคตถ้าลูกมาเห็นแค่นั้นครับ มีเรื่องเดียว เรื่องอื่นผมไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสหรือสนใจอะไรครับ
ครับขออนุญาตเท้าความไปนิดนึงเพราะว่าในไลฟ์สดขนมบอกว่ามี เอฟ ซี ไปถามว่าเคยโดนครูเต้ยข่มขู่อะไรบ้างไหมแล้วขนมบอกว่าเป็นเรื่องนี้
ก็ ก็เป็นเรื่องนี้แหละค่ะ เหมือนเขาบอกหนูว่าถ้าพูดก็จะไม่ ไม่ ไม่โอเค ไม่เอาไว้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เข้าใจเขาในตอนนั้น
พอได้เคลียร์กันแล้วสบายใจมากขึ้นไหมคะ
สบายใจ
สบายใจค่ะ
แล้วอย่างนี้ทางด้าน เอฟ ซี ของครูเต้ยจะยังไงบ้าง จะมีการพูดคุยกับ เอฟ ซี ยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมครับ จากที่ผ่านมาผมก็บอกเขาว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันในพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ พวกสายปั่นมากกว่าครับ ทุกวันนี้ที่เจอนะครับ ตัวหลักๆที่เขาเป็น เอฟ ซี จริงๆเขาก็ไม่ได้ยุ่งแล้ว แต่จะมีแค่ตัวปั่น
อ๋อ
ปั่นทั้งฝั่งเขาแล้วก็ปั่นทั้งฝั่งผม ปั่นไปปั่นมาเพื่อที่จะให้เกิดประเด็นครับ
อ่ะ เครียดไหมเพราะว่าเจอดราม่าบ่อยแล้วก็เยอะมาก
เอ่อ ผม ผมเครียดนะครับ แต่ผมเครียดเรื่องเดียวคือเครียดเรื่องลูก แค่นั้นเลย
ขนมล่ะก็มีสังคมเข้าใจเราผิดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อยากจะบอกอะไรสังคมบ้าง
ส่วน
จริง ๆ ก็ เอ่อ ถ้าเรื่องที่มันผ่านไปแล้วหนูก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจหรือว่าอะไรแล้วอะค่ะ ปัจจุบันก็อย่างที่บอกเลยว่า หนูโฟกัสแค่ความสุขของลูกแค่นั้น แล้วที่พูดก็คืออาจจะด้วยแบบ หลาย ๆ อย่าง ด้วยแบบ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจพี่เต้ยว่า ทำไมพี่เต้ยถึงแบบไม่รู้สึกอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็คือแค่ แค่ลูกอะค่ะ อย่างอื่นหนูก็ไม่ได้สนใจ
บางคนยังไม่ได้ข้อเท็จจริงว่าจริงๆมันต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเดือนละเท่าไหร่อยากให้คุณเต้ยแบบชี้แจงอีกรอบ
อาเรื่อง เรื่องนี้เราตกลงกันแล้วค่ะ
ขอขออีกรอบได้ไหมคะเพื่อความกระจ่างบางคนจะเข้าใจผิด
ว่า ว่า ว่าจะทำยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่าเลี้ยงดู
ใช่
อ๋อ
ทรัพย์สินอะไรเงี้ยค่ะคุณเต้ย
ใช่ครับก็จะหารสองเหมือนเดิมตาม ตาม ตามที่ตกลงกันไว้ครับผม ค่าใช้จ่ายตามบิลจริงทั้งหมดก็จะหารสองเหมือนเดิมครับ
ทุกอย่างก็คือเป็นของลูกหมด
ใช่ครับ ครับผม
ไม่รู้
คือประเด็นปัญหาตอนเนี้ยระหว่างระหว่างครอบครัวไม่ไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลยนะครับ
อืม
คือตั้งแต่แยกทางกันทุกอย่างก็ไปด้วยดี เพิ่งจะมีปัญหาก็เมื่อตอนที่มันมีประเด็นประเด็นที่
คือคนรอบข้างเหรอครับ
เอฟซี ใช่ครับดังนั้นดังนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ต้องบอกว่า
คนรอบข้าง
ทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหากันนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันได้ด้วยดี แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า เอฟ ซี แต่ละฝั่งหรือคนรอบข้างเนี่ยเอ่อ เป็นเป็นเป็นเรียกว่ารักรักกันนะครับฝั่งครูเต้ยเขาก็รักครูเต้ยฝั่งน้องขนมเขาก็รักขนม อันนี้เราเข้าใจได้ เพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้มาคุยกันเนาะคือขนมเองก็ไม่อยากจะทำร้ายครูเต้ยครูเต้ยเองก็ไม่อยากทำร้ายขนม ก็ก็เลยเป็นฝั่งว่าไม่มีการพูดจาอะไรกัน ก็เลยทำให้คนที่อยู่รอบข้างเริ่มมาพูด มันก็เลยทำให้เกิดประเด็น
แสดงว่าเรื่องเรื่องเนี้ยคือจุดเริ่มต้นคือคนรอบข้างเป็นคนจุดประเด็นทำให้เกิดการทะเลาะกันถูกต้องไหมครับ
ครับใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จบแล้ว
ถ้า
ตอนนี้จบแล้ว
ถ้าถ้าคิดถ้ามองว่าเป็นคนรอบข้างจุดประเด็นทำไมทั้งสองคนไม่เข้าคุยหากันตั้งแต่แรก
ไม่ได้มีการห้ามปรามคนคนคนรอบข้าง
ใช่
คือ
ตัดสินใจออกมาไลฟ์
เงี้ยทำไม ทำไม
คือ
สดต่าง
ถึงปล่อย
เอา
ต่างฝ่าย
ให้เกิดเรื่องมันบานปลายอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้อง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 บอกอย่างนี้ก่อนว่า คือการที่เขาออกมาเนี่ยในความรู้สึกณตอนนั้นนะครับ ก็คือว่าเป็นการออกมาปกป้องคนของตัวเอง คือก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมาพูดหรือโจมตีครูเต้ยโดยตรง แต่เขาพูดในช่องทางของเขา ซึ่ง เอฟ ซี ก็เอาไปเอาไปพูดในกลุ่มของเขา มันก็เลยเป็นประเด็นเท่านั้นเองครับ คืออยู่ๆไม่ได้ว่าอยู่ๆมาโจมตีครูเต้ยเลย แต่เขาก็พูดในฐานะที่เขารักคนของเขา อันนี้เราเข้าใจได้ ถ้าเป็นเราเราเราก็จะปกป้องคนของเรา แค่นั้นเองครับ มันมันจุดเริ่มต้นมันอยู่อยู่แค่ว่าเป็นการปกป้องคนของตัวเองแค่นั้นเองครับ
หลังจากนี้อะคะสมมติถ้าทาง เอฟ ซี ไม่ไม่มีการหยุดอย่างเงี้ยจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นไหมคะ
ถ้า เอฟ ซี ไม่มีการหยุด เราก็ต้องฟ้องร้อง เอฟ ซี ครับพี่
คือต้องต้องบอก
แต่ว่าแต่ว่าในในส่วนตัวเราสองคนต้องก็ก็ก็คงไม่ได้ออกมาออกมาเหมือนเดิม
คือถ้าเป็นหนูในส่วนของ เอฟ ซี อะค่ะ หนูก็จะทำเป็นหลับหูหลับตา เพราะว่าหนูเข้าใจอยู่นะคะว่ามันเป็นคนส่วนมาก เขาเป็นคนส่วนมาก เราไม่สามารถที่จะไปบอก หรือว่าทำยังไงให้เขาเข้าใจได้ อันนี้ก็อาจจะอบูปะทะ หลับหูหลับตา แล้วก็ปล่อยผ่านไป
แต่มันน่าจะ drama หนักเลยนะขนมมีแบบว่าขอบเขตไหมว่าเอ้ยอย่ามาแตะตรงนี้นะถ้าแตะเอาตรงนี้เราเอาแน่อะไรเงี้ยฟ้องแน่ดำเนินการแน่
คือเอาจริง ๆ drama หนัก ๆ มัน มันก็หนัก มันก็หนักมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าถามถึงขอบเขตของหนู ก็คืออย่ามา ทำอะไรให้รู้สึกว่ามันแรงเกินไปในถึงในพ่อแม่ หรือว่าคนรอบตัว
ลูก
หรือว่าลูก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นก็อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่ง ใช่ค่ะ แต่ว่า
เอา คือคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าหากอยู่ในในกรอบนะครับที่เป็นการแสดงความเห็นหรือเป็นการติชมหรือเป็นการแสดงความรู้สึกที่ที่สามัญชนทั่วไปเราเราฟังแล้วมันโอเคเฮ้ยทำไมวะอย่างนู้นอย่างนี้เอาได้แต่อะไรที่มันรู้สึกว่ามันเกินขอบเขตอันนี้ก็สงวนสิทธิ์ให้ทั้งสองท่านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยเนาะเดี๋ยวครูเต้ยฝากถึง
ใช่ๆ
เอฟ ซี ของเราแล้วก็ให้น้องขนมฝากถึง เอฟ ซี ขนมด้วยปรามหน่อยว่าว่าให้เข้าใจกันยังไง
ครับก็ฝากถึง เอฟ ซี ของผมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ support ผมมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอดนะครับแล้วก็ต่อไปนี้ก็เราก็จะอยู่ในในในอ่าในกลุ่มของเราอยู่ในขอบเขตของเราก็จะไม่ได้มีแบบไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปแซะกันกับฝั่งของขนมครับผมครับ
ขนม
ค่ะ ก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนที่แบบว่าให้กำลังใจ แล้วก็ไม่ว่าจะตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหน ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจหนูมาโดยตลอด ให้กำลังใจคนรอบข้างครอบครัวหนู แต่หลังจากนี้หนูอยากให้มองในสิ่งที่มันดี ๆ ที่เคยเกิดขึ้นมากกว่า อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้แบบปล่อยผ่านหรือมองข้ามไป ถ้าเกิดจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูหนูก็คือให้สนใจแค่หนู ถ้าเกิดเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าไม่โอเคก็ ปล่อยผ่านค่ะ ไม่เป็นไร อยากให้มองในสิ่งดี ๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นมากกว่า
เพราะว่าเราเราอยากให้น้องทั้งสองคนนะครับเติบโตนะครับแล้วก็ใช้ตามใช้ชีวิตตามที่วิถีของแต่ละคนเลือกเพราะตอนนี้ต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่ดีนะครับเราไม่อยากจะคือวันนี้มันเดินไปได้ดีแล้วนะครับทุกคนทุกอย่างกำลังไปได้ดีแต่เราต้องกลับมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ซึ่งมันเองผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่อยากให้เกิดไม่ไม่ให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันมันกระทบหลายฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกแล้วก็คนใหม่ดังนั้นผมอยากให้ทุกอย่างมันจบอยู่แค่นี้แล้วก็ให้ทุกคนไปโฟกัสที่งานหรืออนาคตของของแต่ละฝ่ายทำทุกอย่างให้มันดีแล้วก็นึกถึงลูกเป็นสำคัญอันเนี้ยถ้าเรารักขนมถ้าเรารักครูเต้ยเราก็ต้องให้กำลังใจทั้งสองคนแล้วก็ปล่อยให้ทั้งสองคนไปตามวิถีของเขานะครับเติบโต เราจะไม่มาทำร้ายกันตราบใดที่เราทำลายเขาก็ไม่ต่างกับเราทำลายคนที่เรารักและ ลูกของเขาด้วยอันนี้ผมฝากไว้นะครับ
อยากให้ทั้งสองคนยืนยันอีกหนึ่งรอบค่ะว่าเราไม่ได้เลิกกันเพราะว่ามีมือที่สามหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเราเคลียร์กันได้ด้วยดี
สุดท้ายอ่ะ
ครับ ก็ยืนยันที่ผ่านมาก็เคลียร์กันได้ด้วยดีครับ
ค่ะ
จะมีปัญหาก็แค่คนรอบข้างใช่ครับ
คนละฝั่ง
ขอสุดท้ายให้ครูเต้ยแบบฝากถึงลูกหน่อยเพราะว่าเผื่อลูกย้อนกลับมาดูคลิปนี้ค่ะ
ก็ ฝากถึง ตั้งใจแล้วก็เติมเต็มนะครับว่าผมเนี่ยรักเขามาก ที่ผ่านมาถ้าผมเคยมีความคิดที่ เรียกว่า <laughs> มันแบบ ถ้ามองสังคมมองว่ามันไม่เหมาะสมที่จะเป็นพ่อผมขอโทษลูกในณเวลานั้นที่ผมแบบ มีความคิดแบบนี้ผมขอโทษ ถ้าวันหนึ่งลูกมาเห็นผมไม่อยากให้ลูกเข้าใจผิดว่าผมอะ ไม่รักเขา ผมรักเขามากหลังจากที่มีผมหลังจากที่ผมมีความคิดแบบนั้น ผมก็ ไม่เคยคิดแบบนั้นอีกเลยผมก็ตกลงกับเขาว่าเออเราจะมีลูก คนนี้ แล้วเราก็จะเต็มที่กับเขาเหมือนกับพี่คนโตทุกอย่าง ไม่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบเรา พาเขาไปที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุด มีของใช้อะไรต่างๆที่ดีที่สุดไม่ได้แบบมองว่าเขาด้อยกว่าพี่เขาเลยตรงนี้ก็ฝากฝากถึงลูกทั้งสองคนครับว่าพวกเรารักเขามากครับ
พี่ขนมอยากฝากอะไรไหม
อา ไม่ ฝากถึง ลูกเหรอคะ?
ดราม่าใช้ลูกก็ได้
ก็ หนูก็เป็นอีก ต้นเหตุหนึ่งเนาะที่ทำให้ลูกได้ต้องมารับรู้เรื่องราวเหล่านี้ หนมก็ ในวันที่ลูกโต หนมก็อยากจะขอโทษลูกเหมือนกัน แต่ว่า อยากให้ ถ้าเกิดเติมเต็มกับตั้งใจย้อนมาดู ทุกคนเคยผิดพลาด คนคนนี้ที่ผิดพลาดก็คือพ่อเขา แต่ ณ วันนี้ถ้าลูกย้อนกลับมาดู อยากให้ลูกรู้ว่าตั้งแต่วันที่ พี่เต้ย ได้คิดเปลี่ยนไป เขาก็ไม่เคยที่จะไม่รักลูกเหมือนกัน
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูป insert แป๊บนึง